แม่มีอาการมือซีด หน้าซีด ไม่มีแรง แล้วเวียนหัวบ่อย ไม่ค่อยสบาย ไม่มีแรงเป็นประจำเลย สวัสดีค่ะ ชื่อจันทิมามะเฟืองนะคะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ เกี่ยวกับการที่แม่ทานอาหารเสริมของเจลพัทนะคะ แม่มีอาการมือซีด หน้าซีด ไม่มีแรง แล้วเวียนหัวบ่อย ไม่ค่อยสบาย ไม่มีแรงเป็นประจำเลย ลุกขึ้นจากที่นอนตอนเช้าก็จะมีอาการวูบบ่อยๆ เจลพัทตัวที่เป็นมิน หลังจากนั้นก็เลยได้มาบอกคุณแม่ คุณแม่บอกว่าถ้าเป็นเม็ดไม่เอานะ เพราะไม่ชอบอาหารแบบเป็นเม็ดมันกินยาก ไม่ชอบกินยาแบบเม็ด ก็เลยได้บอกคุณแม่ว่าอันนี้มันเป็นเจลนะคะ เป็นอาหารเสริมนวัตกรรมใหม่ ทานง่าย อร่อย หลังจากคุณแม่ทานไปแล้ว คุณแม่ก็อาการดีขึ้น อาการวูบ เหนื่อยง่าย ไม่มีแรง มือเท้าชา เวียนหัว หายไป หลังจากทานได้ประมาณ1สัปดาห์ แม่มีอาการเป็นไงบ้างคะ
ก็สบายดีอ่ะ ไม
หน้าตาสดใสความสุข
่เวียนหัวตื่นนอนไม่เวียนหัวตอนเช้าก็ไม่เวียนหัว
ค่ะ ต้องขอบคุณอาหารเสริมนะคะ ของเจลพัทที่เป็นนวัตกรรมตัวใหม่ ที่เป็นสารอาหารที่ดูดซึมง่าย กินง่าย สำหรับที่มาดูแลคุณแม่ให้คุณแม่แข็งแรง ก็จะให้คุณแม่ทานต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณบริษัทเจลพัทด้วยที่ผลิตอาหารเสริมที่มีคุณภาพให้มาดูแลร่างกายของคนไทย และก็ดูแลร่างกายคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ทานเลยค่ะ